สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ หลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก็รางวัลที่หนึ่งก็ออกไปที่สี่ห้า สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าครับ ก็สองตัวล่างออกสามเจ็ด ก็เดี๋ยวมาดูสูตรนี้ครับ สูตรสองตัวล่างที่เราได้ลงเป็นสูตรสุดท้าย ก็ ไม่เข้าเป้าครับแต่ว่าเลขที่เด่นมากก็คือสามกับเจ็ดก็มาสองตัวล่างครับมาได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียว ก็ให้เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดแปดก็ เลขที่ชนกันมากที่สุดก็มีแต่เลขสามกับเจ็ดนี่แหละครับ ที่จับไว้ให้ เพราะว่าเลขก็ออกไปที่ หนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างออกสามเจ็ดก็มาออกไอ้เนี่ยครับ ออกตัวที่เด่นมากเลยครับสามเจ็ด มาสองตัวเลยครับ ส่วนเจ็ดห้าแปดห้าแล้วก็ เจ็ดแปดไม่มาครับมาได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียว งวดนี้เราก็พลาดอีกงวดแล้วครับสำหรับสูตรสูตรนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านครับ เลขก็มาออกฝั่งนี้อีก เลขที่ชนกัน ก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูเลขล่างอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับสูตรหลักสิบล่างที่เรา ไม่ได้คำนวณมายาวนานแล้วแต่ว่าผมก็คำนวณมาเรื่อยๆละ ผมจะให้ท่านดูงวดนี้ครับแต่ผมไม่ได้ลงให้ดูนะ เลขมาคู่เลยครับงวดที่ผ่านมานะก็เข้าแค่เลขเจ็ดเพราะอยู่หลักหน่วยแต่นี่เป็นสูตรสิบล่าง แต่งวดนี้บังเอิญว่าเข้ามาเลยครับ นี่ครับเข้าไปมาข้างบนครับ สี่ห้าแปด ก็มาสี่ห้าเพราะเลขออกอะไรครับ หนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างนี่ไม่มาข้างบนก็มาข้างล่างครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาข้างบนอีกสำหรับสูตรนี้ ส่วนหลักสิบ ใครได้ดูสิบบนกับหน่วยบนบ้างครับ นี่ครับ เข้ามาสี่ห้าเต็มๆนะครับสำหรับสูตรนี้ แต่เราอะจับให้ไม่ถูก นี่ครับ หลักสิบบนเข้าต่อเนื่องเลยครับถือว่าสิบบนนี่ยังไม่พลาดสำหรับสูตรหลักสิบบน หลักหน่วยบนเราก็จับให้ห้า สอง สี่เพราะว่าจับตามตัวเดิมก็เลยกันสามไว้เผื่อเข้ามา ก็สามก็ไปมาข้างล่างครับ ผมถือว่าผมว่า หลักสิบบนนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับเพราะว่าสามนี่ก็ มา สิบล่างก็คือออกสามเจ็ด ส่วนสี่ก็มาข้างบนครับออกสี่ห้า เพราะว่าเลขออกไปที่ หนึ่ง สี่ ห้า สองตัวล่างก็ออกไปที่สามเจ็ด เสียดายครับผมจับให้ท่านไม่ถูก ก็ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ แต่หลักสิบบนนี่ถือว่าสิบ สิบบนนี่ยังไม่พลาดเลยนะครับสำหรับหลักสิบบน ถ้าเราจับทุกคู่นี่ก็จะมีอยู่คู่หนึ่งแหละที่มันจะมา แต่เสียดายครับจับไม่ถูกคู่เองครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่าน ส่วนสูตร สถิติ ให้สองหกกับสี่ศูนย์ก็ เข้ามาสี่ห้าครับก็ถือว่าสูตรนี้หลุดไป ให้สี่ศูนย์ออกสี่ห้า ให้สองหกกับสี่ สี่ศูนย์ก็ถือว่าพลาดครับ ส่วนสูตร สูตรนี้ครับ ให้ข้างล่างครับแต่ออกข้างบนใครได้ตามสูตรนี้มั่ง สำหรับสูตรคู่ชุดเลขวิ่งรัฐบาลครับ ก็ สุดท้ายก็มาข้างนี่ครับมาสี่ห้าแต่ว่า เขาไปออกข้างล่างครับ ผมให้สี่ห้า สี่ห้าล่างแต่ว่าเลขไปออกข้างบน นี่ครับ ก็เสียดายเหมือนกัน ให้บนกับล่างแต่ว่าเลขล่างออกไปที่สามเจ็ด ให้แค่ สามห้า สองห้า สี่ห้า ห้าห้า งวดนี้เลขห้ามาครับ เลขออกหนึ่ง สี่ห้า ไปมาข้างบนครับสรุปแล้วสูตรนี้มาข้างบนครับ สองตัวล่างออกสามเจ็ด ก็มาข้างบนครับสำหรับสูตรนี้ นี่ครับให้สี่ห้าข้างล่างแต่ว่า มาข้างบน ผมว่าสูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับสามก็มาอยู่ตรงนี้นี่เสียดายก็ไม่มีเลขเจ็ด สามก็มาด้วยแต่ว่าเราให้แค่สามห้าไม่มีสามเจ็ด เพราะเลขออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด ก็สูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับสำหรับสูตรสูตรนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องคำนวณต่อครับ สูตรไหนไม่เข้าก็ ไม่ต้องคำนวณ ส่วนหลัก เลขวิ่งครับ เลขวิ่งก็ งวดนี้ก็หลุดครับ เพราะเลขออกหนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดก็ถือว่าหลุดครับ นี่ครับเข้ามาเลขหกตัวอยู่ตรงนี้ เป็นเลขที่มาสามตัว สองตัวที่อยู่ในในกลุ่มเลข หกตัวตรงนี้ครับเข้าไปที่สามเจ็ด แต่เลขบนก็คือสองกับศูนย์วันนี้ไม่มาครับก็ในเลขตรงนี้ก็มีแต่เลขห้าตัวเดียว บังเอิญว่าไปเข้าเลข ชุดหกตัวครับสำหรับสองตัวล่างนี่ครับสามเจ็ดก็ได้เลขห้ามาตัวหนึ่ง สำหรับสูตรสูตรนี้ ส่วนชุดสามตัวก็ ไม่เข้าครับ มาได้แค่เลขหลักร้อยก็คือตรงนี้ครับ ได้หนึ่งตัวเดียว สูตรนี้ก็หลุดครับ เป็นสูตรใหม่ครับอันนี้ก็คือสูตรใหม่ ถือว่าไม่เข้าเป้าครับ ก็หยุดคำนวณไปสำหรับสูตรใหม่ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งเลขล่างก็มาได้แค่นี้ครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็มาได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียว เพราะว่าเลขออกไปที่หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดก็มาแค่เลขเจ็ดตัวเดียวครับ ถือว่าไม่เข้าเป้าเหมือนกัน แล้วก็สูตร สูตรไหนอีกสูตรใหม่ที่เราคำนวณไว้ก็จะมีสูตรไหนอีกครับอ๋อสูตรนี้ สูตรนี้ก็ สองตัวบนล่างก็ถือว่าไม่มาเหมือนกันครับ ก็เลขที่มาก็อย่างนี้ครับที่เราวงไว้ก็จะมีสี่กับห้าอยู่ตรงนี้มีสาม ศูนย์ไม่มาครับมาสาม มาสี่ ก็ให้ศูนย์เจ็ดไม่มาครับ ก็สูตรนี้ก็ถือว่าหลุด เป็นสูตรใหม่เหมือนกันครับส่วนมากจะสูตรใหม่สองสามสูตร เลขออกหนึ่งสี่ห้า สามเจ็ด ก็สูตรใหม่ก็หลุดครับ ก็ถ้าหลุดเราก็ไม่ต้องคำนวณ ก็มีสูตร เอ็ม หก เดี๋ยวมาดู เอ็ม หก ครับ เอ็ม หก เข้าไหมงวดนี้ เอ็ม หก ก็มาได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียวครับสี่ก็มาอยู่ตรงนี้ สามก็มาอยู่ตรงนี้อ๋อเข้าชุดหกตัวตรงนี้ครับ ชุดแรกที่เราจับออกมาครับหลังจากที่เราปรับออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าชนกันที่ เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดแต่ว่ามีเลขสี่ สำหรับ เอ็ม หก ก็มาได้แค่เลขสี่ครับ และเจ็ดมาตรงนี้มาแล้วครับตรงนี้เริ่มมาแล้วแล้วก็สามเจ็ด สี่ห้าห้าก็มาอยู่ตรงนี้ หนึ่งก็มาอยู่ตรงนี้ วันนี้ เอ็ม หก เข้ามาเข้าฝั่งนี้หมดเลยครับ เพราะเลขออก หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ด เลขมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ อันนี้สามมาเจ็ดมาสี่มาครับสี่มานี่มีเจ็ด สำหรับ เอ็ม หก ผมว่า เอ็ม หก นี่ถือก็ยังยังยังใช้ได้อยู่ครับสำหรับ เอ็ม หก ส่วนสูตรนี้ เลขอะไรครับเลขท้ายครับเลขท้ายเลขออกอะไรครับ หนึ่งสี่ห้ากับสามเจ็ด โอ้ยเสียดายครับผมดูดิครับ ความจริงเลขเข้ามานะครับเลขผมบอกให้ระวังให้ดีว่าเลขท้ายสามตัวสองครั้งนี่นี่มาครบหมดเลยครับ หนึ่งสี่ห้าเลขหกตัวนี่ครับสำหรับเลขท้าย นี่ครับหนึ่งสี่ห้า เสียดายครับผมจับให้ไม่ถูก ผมให้แค่สี่ห้าหกแล้วก็หนึ่งห้าหก ผมว่าสูตรนี้ต่อไปไม่แน่แล้วครับ อาจจะเป็นเลขเลขสามตัวบนก็ได้เขาเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้มาแล้วครับแล้วก็ตามมาเรื่อยๆครับ นี่ครับเหมือนกับเก้าแปดตรงนี้ครับ นี่ครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งโอ้มาครบหมดเลยครับสำหรับสูตรนี้ ผมถือว่าสูตร เลขท้ายสามตัวนี่สองครั้งนี่ผมว่าสูตรนี้ถือว่ามาดีเลยครับงวดนี้ ท่านต้องจำสูตรนี้ไปแล้วครับสำหรับงวดต่อไป เพราะเลขออกหนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างออกไปที่สามเจ็ด ต่อไปท่านต้องระวังสูตรนี้แล้วครับ เลขข้างบนครับ ผมถือว่าเข้ามาดีนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับถ้าเราจับดีๆเราจะได้เก้าแปดด้วยนี่ครับ จะมีเลขสองฝั่งนี่ท่านต้องดูเลขสองฝั่งนี่ครับ สำหรับสูตรสูตรนี้ ส่วนเลขหน้าครับเลขหน้าออกอะไร เลขหน้า เลขหน้าออกหกศูนย์สองแล้วก็สองสี่สอง อันนี้ก็ไม่เข้าเป้าครับ แต่มาได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียวก็เพราะเพราะว่าส่วนมากสูตรนี้จะมาข้างล่าง ก็คือสามมาอยู่ข้างบนเนี่ยครับ สามมาอยู่ข้างบนอันนี้ก็ห้าก็อยู่ตรงนี้เสียดายก็ไม่มีเลขสี่ เพราะว่าเลขก็ออกไปที่หนึ่งสี่ห้าเนาะ สองตัวล่างออกสามเจ็ด ก็ เลขหน้าก็กระจายไปครับ ส่วนชุดสรุป ชุดสรุปผมก็งวดนี้ก็จับไม่เข้าเป้าครับ ให้สามห้าออกสี่ห้า เพราะว่าข้างบนผมให้รูดหกสามสี่ก็ถือว่ามาเลขสี่ ได้สี่ ได้เลขสี่ตัวเดียว แล้วก็สามก็มาสามเจ็ดข้างล่างให้ข้างล่างให้เจ็ดครับ แล้วก็ห้า ก็สลับกันอย่างเงี้ยครับ ให้สามห้า ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเลขออกสามเจ็ดก็เสียดายครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านครับสำหรับงวดนี้ ก็ผมก็คำนวณไปตามสูตรครับเลขก็มีเข้ามีหลุดครับ ก็ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ ก็ ก็เสียดายครับสูตรนี้ สิบบนกับหน่วยบนครับถือว่ามาดีครับ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร สูตรสูตรนี้ครับเสียดายครับให้ข้างล่างแต่ว่ามาข้างบน ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับก็งวดนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ